ครับ สวัสดีครับ ใน อี พี นี้นะครับ เราจะมารู้จักกับระบบไฟเลี้ยงจอ แสงสว่าง จอแบบระบบ โอ แอล อี ดี นะครับ จอนี้จะเป็นจอ โอ แอล อี ดี นะครับ รุ่นนี้ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นจอ โอ แอล อี ดี นะครับ โอ แอล อี ดี จะบางนะครับ บางกว่า แอล ซี ดี ตัว โอ แอล อี ดี เนี่ยจะเป็นแผ่นบางๆนะครับ แต่ถ้าเป็น แอล อี ดี เนี่ย แอล ซี ดี เนี่ยก็จะหนากว่า โอ แอล นะครับ ระบบไฟเลี้ยงมันก็จะมีไฟบวกเจ็ดโวลต์ แล้วก็ไฟสี่โวลต์ แล้วก็ลบสี่โวลต์นะครับ ระบบไฟเลี้ยงมัน มันก็จะประกอบไปด้วย driver ไฟ driver ขับแสงสว่างจอนะครับ driver โอ แอล อี ดี driver นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนี้นะครับ ซึ่งมีไฟชุดไฟหลักจ่ายออกมาจาก ไอ ซี Power เป็นไฟ วี พี เอช นะครับ ไฟหลักเนี่ยชุดมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไฟ วี พี เอช ก็จะวิ่งเข้ามานี้ วิ่งมานี้นะครับเนี่ยชุด วี พี เอช เนี่ยวิ่งมานี้ถ้าไฟ วี พี เอช ช็อตก่อน on ยังไงก็เปิดไม่ติดไฟจอก็ไม่ติดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันก็จะเข้ามาที่ ไอ ซี ตัวนี้ โอ แอล อี ดี Driver เนี่ยนะครับ มัน โอ แอล อี ดี Driver มันก็จะผลิตไฟออกมาเป็นไฟลบสี่โวลต์นะครับ ก็คือ วี อี แอล วี เอส เอส เนี่ยนะครับ ออกมาจากขาซอสนะครับ เนี่ยมันผ่านอุปกรณ์อะไรบ้าง วิ่งมานี่ผ่าน C ผ่าน C ผ่าน L หรือ R เนี่ยผ่านมานี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไล่วงจรผ่าน R นะครับ R แล้วก็มา C เข้ามานี่ แล้วก็ปึ๊บย้อนเข้ามาที่ซ็อกเก็ตนะครับซ็อกเก็ตอันนี้คือซ็อกเก็ตจอนะครับ ชุดซ็อกเก็ตจอชุดนี้อันนี้ค่าไดโอดของมันนะครับ ชุดซ็อกเก็ตจอค่าไดโอดของมัน อ่า ชุดนี้จะเป็นชุดไฟบวกสี่ นี้ชุดไฟลบสี่โวลต์นะครับ แล้วก็ก็จะมีชุดไฟเจ็ดโวลต์อีกตัวหนึ่งนะครับ ชุดไฟเจ็ดโวลต์ อ่า ชุดไฟเจ็ดโวลต์นี้จะเป็น A V A V D D V A V D D ตัวชุดนี้นะครับ วี เอ ดี ดี ชุดนี้นะครับชุดไฟเจ็ดโวลต์ เวลาเราวัด ถ้าเราจะวัดไฟว่าออกหรือไม่ออกเนี่ยนะครับ เราจะต้องใส่ จอเข้าไปนะครับใส่จอเข้าไปที่ซ็อกเก็ตเนี่ย ใส่จอเข้าไปที่ซ็อกเก็ตปุ๊บใส่เข้าไปแล้ว กดเปิดเครื่อง ครับกดเปิดเครื่อง จอมันจะติดไม่ติดก็ช่างแล้วเราก็ต้องมาวัดไฟว่า เพราะว่ามันจะต้องได้คำสั่ง en en led เนี่ยเปิดแล้วก็ en enable เพื่อที่จะสร้าง สร้างกระแสไฟให้มันขึ้นมาเพราะมันเป็นวงจร switching นะครับ เราก็มาวัดไฟแต่ถ้าเราวัดไฟแล้ว มันยุ่งยากนะครับเนี่ยยุ่งยากว่าไฟออกหรือไม่ออก ในการซ่อมไฟแสงสว่างจอเนี่ยอันดับแรกถ้าเรามีจอจอดีๆใหม่ๆมาเนี่ยนะครับเราลองเอามา ใส่ดูว่า ไฟ backlight เนี่ยมันออกไหมถ้าไฟ backlight ออกก็แสดงว่าเป็นที่ ระบบจอแต่ถ้าว่ามาใส่แล้วไฟ backlight ไม่ออกมันเป็นที่จุดไหนนะครับเราก็วัดค่าไดโอดเลย วัดค่าไดโอดชุดนี้ มีค่าไดโอดเกิดขึ้นไหมชุดนี้มีค่าไดโอดเกิดขึ้นไหม นะครับเนี่ยวัดวัดตามนี้เลยเนี่ย ชุดนี้มีค่าไดโอดเกิดขึ้นไหม ชุดนี้มีค่าไดโอดเกิดขึ้นไหมอ่าชุดนี้จะเป็น โอ แอล ชุดนี้จะเป็นมีค่าไดโอดเกิดขึ้นวัดสลับกันนะครับชุดนี้วัดแล้วจะเป็น โอ แอล แล้วก็อีกข้างหนึ่งจะมีค่านะครับเพราะว่ามันเป็นลบนะครับตรงนี้ ตรงนี้เป็นเป็นบวก เราต้องวัดแบบ forward กับ reverse นะแล้วก็วัดชุดนี้มีค่าไดโอดเกิดขึ้นไหมเนี่ย อันนี้คือไฟหลักเจ็ดโวลต์บวกเจ็ดโวลต์ นะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้เนี่ยวัดชุดซ็อกเก็ตในซ็อกเก็ตชุดนี้ชุดนี้ ถ้าวัดแล้ว ค่าไดโอดหายณจุดไหนเราก็ไล่วงจรไป ไล่วงจรไปตามที่ผม เคยบอกนะครับว่ามันวิ่งไปไหนบ้าง อันดับแรกเลยคือไฟ วี พี เอช จะต้องมาวัดที่ C ชุดนี้ มีเท่ากับแรงจ่าย สี่จุดสอง โวลต์หรือว่า สามจุดแปด โวลต์ก็แสดงว่าไฟ วี พี เอช มา พอไฟ วี พี เอช มาปุ๊บ ตัวไฟตัวนี้ ลบสี่โวลต์เนี่ยแต่ต้องมีแต่เราต้องใส่จอเข้าไปนะครับแล้วก็กดเปิดเครื่องเนี่ย ระหว่างที่เรากดเปิดเครื่องแล้วมันบูตอยู่เนี่ย มีมาไหมสี่โวลต์มีมาอ่าปุ๊บ อ่าไฟเจ็ดโวลต์ตัวนี้มาไหมเนี่ยวัดที่ C ตรงนี้เจ็ดโวลต์มาไหม นะครับ แล้วก็วัดที่ ไฟบวก สี่โวลต์ตรงนี้มาไหมเนี่ยวัดชุดนี้ เราก็จะไล่ไฟแต่ว่าเราต้องใส่จอเข้าไป แล้วก็เปิดเครื่อง ให้มันบูตอยู่แล้วมันจะจ่ายไฟออกมานะครับหรือเราไม่อยากวัดไฟเราก็วัดค่าไดโอดตามชุดนี้ชุดนี้ ชุดนี้ นะครับแล้วก็ชุด enable มันชุดนี้ นะครับ เรามาดูวงจร วงจรมันก็จะมีนี่เห็นไหมครับ V E L V S S เนี่ย ก็คือ ชุดไฟชุดนี้ เนี่ย มีสาม ขายี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ไฟชุดนี้ ลบสี่โวลต์ใช่ไหม แล้วก็ไฟบวก V E L V D D นี่ก็ บวก สี่โวลต์ สี่โวลต์ขึ้นนะครับตรงนี้ positive voltage เนี่ย อันนี้ negative voltage เนี่ยอันนี้ negative voltage อ่าก็คือลบนะครับ แล้วก็ไฟเจ็ดโวลต์แล้วก็คือ เอ วี ดี ดี ตรงนี้ นะครับ อ่า supply เนี่ย voltage เนี่ยนะครับ O V L E D supply voltage เนี่ยตัวนี้ไฟชุดนี้ไฟตัวนี้เป็นไฟเจ็ดโวลต์บวกเจ็ดโวลต์นะครับไฟหลัก ก็ไล่ดูวงจร C ตัวนี้มีปัญหาไหม C ตัวนี้มีปัญหาในในไฟบวก นะครับ แล้ว C ตัวนี้ C ตัวนี้ในไฟลบมีปัญหาไหมขาซ็อกเก็ตมีปัญหาไหม ขา enable มีปัญหาไหมนะครับเวลาเราไล่วงจรเราก็ไล่ไปตามนี้ นะครับ แล้ว วงจร driver เนี่ยวงจรตัวนี้มันเป็น OLED driver เป็นวงจร boost นะครับ boost converter นะครับตัวเนี้ยไฟเจ็ดโวลต์เห็นว่าไฟต่ำๆเจ็ดโวลต์เนี่ยมันจะเน้นเรื่องกระแสนะครับ เห็นไหมห้าสิบห้ามิลลิแอม ไฟ เจ็ดจุดหกโวลต์นะครับตัวนี้ไฟบวก เนี่ย V E L V D D เนี่ย ตัวนี้ก็ สี่จุดหก โวลต์ก็คือไฟ สี่ โวลต์เนี่ยนะครับ สามร้อย มิลลิแอม นะครับตัวนี้ไฟลบ สี่ โวลต์ก็อยู่ที่ สามร้อย มิลลิแอมตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้า มิลลิแอมไฟ เจ็ด โวลต์นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้เป็นวงจร boost นะครับเป็นวงจร boost boost converter เนี่ยเห็นไหมมี L สองตัว L ตัวนี้มีค่า สี่จุดเจ็ด ไมโครเฮนรี่ กับ สิบ ไมโครเฮนรี่สองตัวนี้นะครับ ถ้า แรงจ่ายจากไฟ วี พี เอช เนี่ยอันนี้มาจาก ไอ ซี Power ใช่ไหมครับ ไอ ซี Power เนี่ยมีแค่สี่ โวลต์เนี่ย มันจะต้องยก ขึ้นมาให้เป็นเจ็ดโวลต์มันก็ต้องอาศัย ตัวนี้ L ตัวนี้ ได้ ไอ ซี Driver ชุดนี้เพื่อที่จะยก ยกขึ้นมาให้เป็นเจ็ดโวลต์ นะครับ ไฟชุดสี่โวลต์พวกนี้ เป็นวงจร buck นะครับไฟ buck ไฟ buck ทั้งนั้นเลย อันนี้เป็น buck อันนี้เป็น buck เพื่อที่จะ สร้างกระแสได้สามร้อยมิลลิแอมป์เนี่ยสามร้อยมิลลิแอมป์ของไฟบวกสี่โวลต์ ห้าโวลต์เนี่ยนะครับ เนี่ยชุดนี้ชุดพวกนี้ นะครับ ตัวนี้มี เห็นไหมนี่นะครับ อย่าลืมนะครับ L พวกนี้ L ตัวนี้อย่าลืมนะครับถ้าวัดที่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มันจะดังตีดเหมือนช็อตนะครับเพราะว่า L ตัวนี้มัน L ชุดนี้เป็น L สร้างไฟลบนะครับ L สร้างไฟลบ นี่ L ชุดนี้ สร้างไฟลบ หนึ่งจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ เพราะ ข้างหนึ่งแล้วก็ต่อลงกาวเป็น เป็น L ไฟลบกับตรงนี้สร้างไฟลบ สร้างไฟลบในชุดนี้ นี่ไอซีตัวนี้สำคัญถ้าไฟจอไฟแสงสว่างจอไม่ออก ถ้าทำอะไรครบวัดอะไรครบแล้วมันไม่ออกจอดีอะไรดีทั้งหมดก็เปลี่ยน ไอ ซี ชุดนี้แหละ นะครับ C เซอร์อะไรไม่รั่ว L ไม่ช็อตรอบไม่อะไรก็ ไอ ซี ตัวนี้ นี่ ไอ ซี driver ตัวนี้ อืมนะครับเดี๋ยวให้ดูในวงจรมัน นี่ในวงจรมันก็จะเป็นตัวนี้ นี่ในวงจรมันนะครับ จะมี นี้ อ่าแล้วก็ไฟตัวนี้ไฟลบ นี้ไฟบวกก็ไฟบวกเจ็ดโวลต์ตัวนี้ อ่าเห็นไหมครับชุดนี้ อ่าวัดได้ตามนี้ ใส่จอเข้าไปแล้วก็วัดไฟ มานี่ก็ สมบูรณ์แบบ ค่าไดโอดอ่ามาดู นี่ค่าไดโอดมันก็จะ อยู่ที่ ชุดนี้ เราก็เปิดตารางค่าไดโอดเทียบเลยเนี่ยวัดเข้าไป วัดชุดพวกนี้นะครับ วัดชุดนี้ ชุดนี้ ครบ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ นี่ไล่วงจรไปว่ามันผ่านอะไรบ้าง ดูว่าไฟชุด นี้มันวิ่งมานี่วิ่งมา วิ่ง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 มานี่เราก็ดูว่ามันผ่านอะไรบ้าง ขึ้นมานี่ นี่ผ่าน ตัวนี้ นะครับผ่าน R ผ่าน C ผ่าน C กองกองกองแล้วก็เข้ามาที่ ไอ ซี Driver OLED ตัวนี้ เราก็ไล่ไปชุดแต่ละชุดเนี่ยเราไล่อุปกรณ์พวกนี้ ว่ามันผ่านอะไรบ้างชุดนี้มันก็ผ่านชุดเนี้ย ผ่านชุดนี้ แล้วก็เข้ามานี่ นะครับ อย่างเส้นนี้มันก็ผ่านตัวนี้ผ่านตัวนี้ เข้าไปไล่ไปอย่างเงี้ยนะครับเรามีโปรแกรมเราไม่ต้องไปกลัว ว่าเราจะซ่อมไม่ได้ ขอให้เราขยันวัดแล้วก็ขยันไล่วงจรนะครับวัดปุ๊บ เรารู้แล้วว่าวัดสมมติว่าวัดลายนี้มันช็อตติดขึ้นมามีหรือว่ามีค่า ค่าไดโอดมันต่ำเกินกว่าเกณฑ์ปกติหรือว่าค่าโอห์มเกณฑ์ต่ำกว่าเกณฑ์ปกติเราก็ ดูที่ว่ามันมีอุปกรณ์ตัวไหนที่ลงกาว ลงกาวได้บ้างก็มี C หนึ่ง สอง สาม สี่ ชุดพวกนี้มีกาวตัวไหนรั่วอยู่ ถ้ามีเครื่อง เอส เอ็ม บี ซี ของอาจารย์นกเราก็ใช้ เอส เอ็ม บี ซี วัดดูว่า C รั่วหรือว่า ไอ ซี มันเสียกันแน่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นี่คือวิธีการตรวจซ่อมและไล่เช็ค วงจร ระบบไฟเลี้ยงจอแสงสว่าง OLED ของ รุ่นบรรพัด ที สาม นะครับเอาไปประยุกต์ใช้ในรุ่น ต่างๆได้ นะครับไอ้พวกนี้ อันนี้คือเป็นวิธีการและวิธีดูและวิธีไล่นะครับที่ผมนำมานำเสนอนี้นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ